โรงเรียนบ้านผักตก ภูมิใจเสนอ การ์ตูนสองดี เรื่อง รู้เท่าทันสื่อ ตอน ซื้อของออนไลน์ ณ บ้านของฟิล ฟิลเป็นเด็กที่ชอบซื้อของออนไลน์ แต่ฟิลไม่ค่อยชอบศึกษาก่อนว่าเพจนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่
รองเท้าอะไร เท่จังเลยเนี่ย ลองติดต่อถามซื้อดีกว่า ผมสนใจคู่นี้ครับ เท่แบบนี้ต้องจัดซะหน่อยแล้วล่ะ โอนแล้วนะครับ
ค่ะ ได้รับของในอีกสองวันนะคะ
ครับผม
สองวันต่อมา ฟิลก็นั่งรอรับของที่หน้าบ้าน แต่ของก็ไม่มาสักที ฟิลเลยโทรไปเช็คกับแม่ค้า
เอ๊ะ ทำไมของไม่มาซะทีนะ ของมันน่าจะมาวันนี้นี่นาเหมือนกับที่เรานัดกันไว้ ลองโทรไปถามกับแม่ค้าหน่อยดีกว่า เผื่อเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหลครับ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ ทำไมวันนี้ของถึงส่งไม่มาถึงครับเนี่ย
ขอโทษนะคะ คุณโดนหลอกแล้วค่ะ คุณเชื่อคนง่ายเอง คุณไม่ยอมเช็คก่อนว่าเพจนี้เป็นเพจปลอมหรือเพจจริง เสียใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย
นี่ผมถูกหลอกเหรอเนี่ย ไม่นะ หนึ่งหมื่นสองพันบาทของผม <laughs> ไม่น่าเลย รู้งี้เช็คก่อนซะก็ดี
น้องๆ เห็นไหมคะว่าการที่เราจะซื้อของออนไลน์ เราจะต้องตรวจสอบให้ดีก่อน เพราะว่าอาจจะมีมิจฉาชีพมาในรูปแบบแม่ค้าออนไลน์ เพื่อมาหลอกให้เราซื้อของ โอนเงิน และไม่ส่งของมาให้เรา พี่โทรศัพท์อยากบอกน้องๆว่า ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรควรคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะ ศึกษาดูให้ดีว่าเพจนั้นน่าเชื่อถือหรือเปล่า สำหรับวันนี้พี่โทรศัพท์ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ